ช่วยร้องด้วยนะครับ ขอดูมือหน่อยได้ไหม วันที่ความเจ็บช้ำมันทำลายหัวใจ วันที่คำว่ารักมันได้ผลักฉันล้มลงวันนั้นฉันเคยคิดว่าชีวิตฉันมันคงหมดความหมาย พอน้ำตามันไหลจนไม่มีเหลืออยู่ พอฉันได้เรียนรู้ก้าวผ่านคำว่าแพ้พ่ายคำว่ารักที่เคยทำให้ฉันล้มลงที่จริงไม่ใช่ แต่จะผลักให้ฉันก้าวเดินต่อไป อีกครั้งเมื่อก่อนเคยรักเธอเท่าไรมันยังต้องรักเธอเท่านั้น แต่ชีวิตมันต้องเป็นไปเมื่อก่อนเคยรักเธอที่สุดมันยังต้องรักเธอที่สุด ไม่เคยจะเสียดายที่ชีวิตฉันเคยได้รักเธอ เวลาที่ฉันสวยมันก็ยังหมุนไป นั่นคือวันหัว ยังจิตใจให้จำรักที่ทำลงจอ แม้ว่ายังไง มันก็ยังสวยงาม แต่ที่สุดชีวิตต้องเดินต่อไป อีกครั้งอ่ะ ชีวิตมันต้องเป็นไปเมื่อก่อนเคยรักเธอที่สุดมันยังต้องรักเธอที่สุดไม่เคยจะเสียดายชีวิตฉันเคยได้รักเธอ วันนี้ขอร้องให้ทุกคนเลยนะครับ หากย้อนคืนวันเวลาได้อีกครั้ง อย่างไรฉันก็จะยอมให้เป็นเหมือนเดิมจะรักเธอดีที่เคยจะรักเธอแต่ไกล เธอ สุดท้ายเอ้า เมื่อก่อนเคยรักมากเท่าไรมันยังคงรักเท่านั้นแต่ชีวิตมันต้องเป็นไปเมื่อก่อนเคยรักเธอที่สุดมันยังคงรักเธอที่หัวใจ ไม่เคยจะเสียดาย เมื่อก่อนเคยรักเธอเท่าไรมันยังคงรักเธอเท่านั้น แต่ชีวิตมันต้องเป็นไปเมื่อก่อนเคยรักเธอที่สุดมันยังคงรักเธอที่หัวใจ ไม่เคยจะเสียดายฉันเป็นใครสักคน ถึงแม้ว่าจะมีเดอะสตาร์6มาแล้วนะครับผม ผมก็ยังรักทุกคนเหมือนเดิมนะครับ ฉันยัง ทำเพื่อใครสักคนฉันก็ทำด้วยความรักรอให้เพียงสักคนฉันก็ร้องจากหัวใจ รักที่มันต้องจบมันก็ยังงดงามฉันยัง ทนไว้ ขอบคุณมากครับ ไม่รู้ใครเลือกรูปนี้มา หน้ากลมมากเลยอ่ะ ก็ จริงๆอยากจะบอกว่าเพลงที่เลือกมาสักครู่นี้ครับจริงๆกะว่าจะพูดตอนก่อนที่จะเข้าเพลงแต่กลัวร้องไห้อิน นิดนึง เนื้อเพลงมันบอกว่าไงเมื่อกี้ เนื้อเพลงอยู่นี่ เนื้อเพลงอยู่นี่ เนื้อเพลงบอกว่า หากย้อนคืนวันเวลาได้อีกครั้ง อย่างไร ฉันก็จะยอม ให้เป็นเหมือนเดิม จะรักเธอเหมือนที่เคยทำ รับความเป็นไป จนถึงนาทีสุดท้ายครับ ต้องขอโทษด้วยจริงๆคือเพลงมันใหม่แต่ว่ามันโดนมากฮะก็เลยแบบอยากจะเอามาลอง วันนี้เนี่ย <laughs> รู้สึกมันแน่นๆไง <laughs> บอกว่าตอนแรกบอกว่าขอเปิดได้ไหมอ่ะอันเนี้ย แน่นๆ <laughs> ถ้าเกิดมีใคร มีใครแบบว่าได้ดูรูป Fluke ที่แบบว่าลงเว็บทุกวันทุกวันจะรู้ว่าผม Fluke สั้นขึ้นถูกไหมฮะ ถูกปะ มันมีที่มา คือสมัยก่อนนะ Fluke ให้ข้างบนมันยาวใช่ไหมแล้วเขาก็เซตมาเนี่ยเวลาถ่ายรูปลงเว็บมาก็เป็นทิฟฟานี่ทุกครั้ง แล้ว Fluke ก็แบบโอ๊ย ทำไมนะมันลงเว็บช่วยเรียกรูปที่มันดีๆหน่อยได้ไหมนะ แต่จะโดนด่าเรื่องตุ๊ดมันโดนด่าเรื่องหน้าอีกโอ้โหไม่ไหว เอาวันนี้มีเพื่อนอีกคนหนึ่งนะครับผมเป็นแขกรับเชิญของ Fluke เองนะครับ ขอเชิญ คนที่เคยมาครั้งที่แล้วนะฮะ เอาเดี๋ยวขอเสียงคนที่เคยมา Concert Fluke อยากร้องหน่อยได้ไหมฮะ จากที่สังเกตดูแล้วเนี่ย เสียงกรี๊ดมีประมาณ80คน แต่วันนั้นที่ Fluke จำได้เนี่ยมี300กว่า ขอคิดเอาเองว่าที่เหลือ <laughs> เขาไปไหน เขาไปไหนอะครับ ฮะ อะไรนะ อะไรนะ ติดม็อบ อ๋อ ติดม็อบดีดีมันก็เป็นข้ออ้างในทีนั่นเองพอ Fluke จำได้เคยจำได้ว่าเคยจัด Concert Fluke โส แล้ว Fluke ก็บอกว่ามันชนวันเดียวกับ Concert ที่ดี <laughs> นะฮะมันก็เป็นข้ออ้างที่ดีนะครับยังไงก็ขอบคุณทุกคนอีกครั้งนะที่มานะนี่มีแขกรับเชิญอีกคนหนึ่งเขาอยู่ใน Concert Fluke อยากร้องด้วยนะครับผมขอเสียงอ้นนะครับ อ้าววันนี้มาเต็มยศ ครับ ครั้งที่แล้วอ้นมาทำอะไรครับครั้งที่แล้ว
แล้วมันสีไวลินครับ
หล่อขึ้นนะฮะอย่าไปโกหกมัน
เขาพูด จัด
อ้นครับ
ครับ
ก็มันมีที่มาหลายคนคงเห็นคลิปใน YouTube ใช่ไหมฮะเคยดูไหมฮะเคยดูไหมฮะขอคลิปที่หนึ่งหน่อยฮะ เราตอกย้ำกันวันนี้